หมอวรงค์ยินดีบิ๊กตู่ได้ไปต่อ แนะจัดการกลุ่มทุนพลังงานผูกขาดประเทศ วันที่ 30 กันยายน 2565 เมื่อเวลา 15 นาฬิกา ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยเรื่อง ประธานสภาผู้แทนราษฎร ส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 ว่า ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 2 ประกอบมาตรา 158 วรรค 4 หรือไม่ โดยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าพลเอกประยุทธ์ยังไม่สิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้ให้นับวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจากวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2560 ล่าสุด นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า ขอแสดงความยินดีกับพลเอกประยุทธ์ที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยชัดเจนว่ายังไม่สิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้ให้นับวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจากวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2560 ถือว่าท่านมีโอกาสได้ทำงานต่อ อยากให้ท่านใช้โอกาสที่เหลือเร่งปฏิรูปและจัดการการทุจริตคอร์รัปชัน โดยเฉพาะการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนพลังงาน เพราะนับวันจะมูมมามมากขึ้น
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand